ครบแล้วคนอันนี้ด้วย เกียร์ค่ะเป็นตัวนึง
อืม ได้ประเด็นแล้ว โอเค กีดถึงไหนแล้ว
กว่าจะมา
โอ้โห ตกใจ แทบตาย
เอ้ยเนี่ยเรามีความคิดดีๆแล้วเว้ยเอ็งลองยืนอยู่นิ่งๆดูก่อนเดี๋ยวเราจะลองเหยียบหัว
ทำไม
เนี่ยมันเหยียบหัวกันได้เว้ย เอ็ง โอโซนเอ็งยังจำได้ไหมไอ้ก้อนหินสูงๆที่มันมีไข่สองใบอ่ะ
เราเก็บไปแล้วเราเก็บไปแล้ว
นั่นแหละไม่คิดหรอว่าพวกเราจะต่อตัวขึ้นไป
เราเก็บไปแล้ว
ทีละคนทีละคนไม่ไอ้สีเขียวอะเก็บยัง
เก็บนานแล้ว
เหรอ
เออเนี่ยไอ้ไข่อันเนี้ยเนี่ยเก็บไปแล้ว ต่อตัวกับโอกิแล้วก็เด
เออเนี่ยยากจัดเองเว้ย เนี่ยเราเห็นไข่ secret ตรงนู้นด้วย
ไหนไข่ตรงไหน
ทั้งสองใบ
ไหนเราเอาไปแล้ว
ไข่ secret เองแน่ใจเหรอ
ใช่
ไข่ secret นะ
มันไม่เห็นแล้วนะมันไม่เห็นแล้วนะ
มันสูงมากเลยนะไข่ secret
ไหน ไหนอะ
ไข่ secret อยู่สูงมากเลย
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อโอเค เอาไปหมดแล้วยกเว้นไข่ไอ้สีแดงๆนั่นน่ะ
ไอไข่สีน้ำตาล
ไอ้สีน้ำตาลนั่น
เออไอไข่พวกนั้นเก็บยากจริงเอ้ยพวกเราต้องต่อตัว
ต่อตัวหน่อยขอต่อตัวหน่อยขอต่อตัวหน่อย
ต่อตัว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 
ขอเหยียบหัวหน่อย โอกิอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยโอเคมาแล้วจี
โดดโดด
อยู่ไหนอ่ะ
นั่นแหละ
รอเดทโอกิมา
แล้วโดดคนเดียวอ่ะ
ก็ไงต่อ
โอ้โหเมาส์
เออ หล่นอีกแล้วไปก่อน
โดดไปที่มือโดดไปที่มือ
แป๊บนึง เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอ้ยอยากให้มันมี warp จังเลย
ใช่
เนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่มี Pet Simulator X นะเรานึกว่าอันนี้เป็นภาคใหม่ของ Pet Simulator อีกนะเนี่ย
มาแล้วกิมาแล้วเจ๊
<laughs>
ไปไหน ไปนู่น
ต้องซื้อ speed
โอ้ได้ตัวใหม่แล้ว
เองไปซื้อ speed ดิ
ซื้อไปแล้ว
ซื้อเยอะๆ
ซื้อเยอะแล้ว
เองแน่ใจหรือ
ใช่
ถ้าซื้อเยอะแล้วก็ต้องสามารถปีนขึ้นไปบนนั้นได้ แต่เราไม่รู้นะว่ามันจะไปไอ้บล็อกไอ้
ปีนขึ้นไป อ๋อ
ไอ้กำแพงร่องหนนั่นหรือเปล่า
ซื้อดีกว่า
ซื้อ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 โอ้ตังหมดแล้ว
ตันหมดเหมือนกัน
ซื้อเพลินตังหมดเลย วิ่งแข่งเปล่า
ซื้อถึง 20%แล้ว
วิ่งแข่งเปล่า เออเรา27%แล้ว
เจ๊ดูขนอีพิกโอเคสิโคตร
ฮะ
เท่เลย
ตังเหลือ 50,000
เฮ้ยโอเคมี3ตัวแล้วเหรอ
สามตัวน้องอี
โอ้กี่ยอมเสียสละแล้วเหรอ
เสียสละ
เราก็มี3ตัว
เสียสละเด็กแล้ว
เจต้องกัดฟันสู้ใช่ไหม เจต้องกัดฟันสู้กี่ใช่ไหม
ไม่เว้ยไม่ต้องกัดฟันเลย
ตัวเจไม่พอเจเลยตัวตัวที่จินแลนี่รัดมากเลย
มันไม่ต้องกัดฟันเลยนะเอาจริงๆ ชอบตัวแหล่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ทนอยู่กันตั้งนาน
เอ๊ะทำไม เราว่าแปลกๆพวกเราตัวเล็กลงหรือเปล่าเนี่ย
แต่ตัวแล้วอยู่ก็ชอบนะแต่โอกิยอมเสียสละไปแล้ว
เออกว่าจะขึ้นได้
ดูแลมันก็มีตัวน่ารักที่โอกิได้มานะแต่โอกิยอมเสียสละตัวน่ารักนั้นไปเลย
ไปไหนอ่ะเราอยู่ข้างบน
ทำ quest อยู่
quest ไหนอีกเนี่ย
quest ที่อยู่ข้างบนน่ะ
มาช่วยเราหน่อยเราโดดมาถึงหัวคนระดับหนึ่งแล้วเนี่ยตัวสูงมากเลยคนนี้
ขึ้นไปไม่ได้
ได้เนี่ยเรายังขึ้นได้เลย
มี เหรอ
เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราให้เหยียบหัวเหยียบหัวเหยียบหัวเราขึ้นเองได้ไม่ต้องห่วง
ฟักไข่ก่อน นั่น นั่นขึ้นกันไปนั่นขึ้นไม่ได้
โอกิมาแล้ว
เอ้ยเออขึ้นไม่ได้แหละ ต้องไปซื้อ speed เพิ่ม
เหยียบหัว
เอาเยอะหัวหน่อย
เหยียบหัว
เจ๊ยังโอกิก็ได้
เหยียบหัวไม่ใช่
ทำไม
<laughs> ไม่ใช่ โอ้โห อ่ะเหยียบหัวเหยียบหัวกันขึ้นไปก่อนเลย เออจบ เดี๋ยวเราขึ้นเองได้
ขอเหยียบหัวกี่หน่อยได้ไหมเหยียบหัวอยู่นิ่งๆกี่
เจ๊กระโดดมาเลย
เอาอีกเจ๊ขึ้นเอ็นไม่ได้ทำไมเจ๊เป็นแบบนี้
กระโดดแขนแล้วก็กระโดดหัวจบ
อ่ะนี่ไงได้ละ
ขอเหยียบหัวหน่อย เอา
โอ้ล่วง <laughs> ค่อยล่วงอย่างไกล เราไปแข่งโอลิมปิกดีกว่าไหมเนี่ย
มาเหยียบหัวโอกิเลย
โอ้โหแล้วจะลงมาทำไมให้เหยียบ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 เออเหยียบขึ้นไปเหยียบ
เอาหล่นอีกแล้วอุตส่าห์ขึ้นไปขอ
หล่นเองอย่าลนดิ อย่าลนอย่าลนเยอะ
มันวิ่งเร็ว
ให้โดดดีๆเนี่ยอันนี้เล่นในมือถือหรือคอมเนี่ย
เอา คอม เอาชิปล็อตมาก่อน
โอ้โห เล่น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 ในคอมทักษะการเดินนี่
เอา
เรียกได้ว่าระดับมือสมัครเล่นเลย
ไม่สะบัดเล่นผ่าน defense charge marker มาแล้ว
โอ้โห ต่อไปต่อไปต่อไป เอ้า โอ้โห
แล้วหล่นอีกแล้วเนี่ย มันวิ่งเร็วเกินไปไหมเนี่ย
หล่นอีกแล้ว ขึ้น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 
อันนึงไปซื้อ speed มาใหม่
ขึ้นหัว ไปไหนเนี่ยโอ้โหกำลังจะ perfect
ไปซื้อ speed มาใหม่
อ่ะขึ้นได้ละ คึบ เหนื่อยมากเลยเป็นนักปีนเขานี่อย่างเหนื่อยนี่ อุ้ยเมื่อกี้เกือบร่วงอ่ะร่วง
ติด
อ้ายเฮ้ยอย่ามาบัง
อุ้ยเสียวนะเสียว
ดื้อเนี่ย
ติดอิด
โอ้ย
โอ้ย
โดดขึ้นไปบนหน้ามือเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้คนนั่นแหละบ้านฉันให้ฉันกระโดดขึ้นไปไม่ได้
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้เนี่ยโดดมาตรงเนี้ย
โอ้ยกระโดดเลยอ่ะ
ที่โดดมาแค่เนี้ย
มาแล้วมาแล้ว
โดดมาแค่เนี้ย
ปุ๊บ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 ได้แล้ว
จะไปโดดใส่ไหล่ทำไมโดดมาที่มือ
ก็กระโดดไปที่มือแล้ว
โดดมาที่มือ
นี่ไง
ไม่ต้องกลัวตกมันมีกำแพงล่องหนอยู่
เอาซูเปอร์คิดสั้นมา อ่ะ
ไม่ต้องกลัวตกเลยโอ้ยจุดนี้เป็นจุดซ่อนที่ดีมากเลยอย่างเนียน
โอ้ยหล่นอีกแล้วเนี่ย สัตว์เลี้ยงทะลุ
บอกเลย
สัตว์เลี้ยงทะลุสัตว์เลี้ยงทะลุ
เรา เอคิดว่าอันนี้ระดับไหนระดับ legend ไหม
ลำดับมิสซูรี่
เนี่ยโอ้โหเราข้ามไปอีกเกาะหนึ่งได้เลยนะเนี่ยแต่พวกเราจะไม่โกงแต่พวกเราจะเอาสัตว์เลี้ยงระดับ legend หรือ
เอ้ยโอกิจะมาหวาดเจ๊ด้วยเนี่ย
ไม่รู้
โอเจนั่นแหละ
ขอเหยียบหัวหน่อย
ไม่
โอกิเหยียบหัวเจ๊แล้ว
โอ้โหคอย โอ้โหแต่ละคนมา
ขึ้นไปไม่ได้
โอ้โหเราเนี่ยแชมป์โดดไกล
ลืมใช้ทิปลอส
โดดไกลจนเลย กะแค่นั้นอะ
เอ้ย
โดดขึ้น โดดขึ้น โดดขึ้นมือตรงนี้จะไปโดดใส่แขนทำไม โดดขึ้นมือตรงนี้นี่
เปลี่ยนกันแล้ว
ไม่ค่อยลำบากถ้ามีคนนะลำบากเยอะมากเลยอ่ะ
บล็อกล่องหนตรงนี้มันกว้างนี่เราใช้วิชาลอยตัวเองดูดิวิชาลอยตัว
วนออกไปได้ไหมกดอะไร
คุณนั่นแหละเป็นตัวทวน
วิชาลอยตัว โอ้โหเกมนี้โคตรไม่สมเหตุสมผล
งั้นไปเอาเหรียญก่อน
โอ้โหอันนี้ห่วงเหรียญมากเลย คนนี้ห่วงเหรียญมากครับท่านผู้ชม
เออ
เหรียญสำคัญกว่าไข่อะ
มันหายไปได้มันหายไปได้
อุ้ยโอ้โหล่วง
เอามีไข่ซ่อนอยู่ตัวนี้ โชคดีที่หวนเหีย
ฮะ อะไรนะ
โชคดีที่หวนเหรียญมีไข่ซ่อนอยู่ เจอไข่ซ่อน
โอ้โหนี่เพิ่งรู้อ่ะเนี่ย
ไม่รู้ตั้งนานแล้วมัน เคยเข้าไปแล้วแต่ไม่มี
ไม่มีเวลาไม่มีเวลาหรือไม่อยากได้
อีกแล้วมันไม่มีอยู่แล้วใครขโมยไป ไปแหละคน
โอ๊ยแมวบ้านเราร้องร้องร้องเยอะมากเลย
ขึ้นไปไม่ได้โอกี้ขอเหยียบหัวได้ไหม
จัดการแมวละ คราวนี้พวกเก่งไหม
กำลังเดินมา
ขึ้นมาเลย
เดี๋ยวน้ำยา1 ชั่วโมงหมด
ขึ้นหัวขึ้น โดดโดดโดด นั่นแหละ super jump
ไม่มีซูเปอร์จัมป์
โดดขึ้นมาบนหัว โดดขึ้นมาบนหัวเรา
เขาไปแขนคนนี้ยาก
ใครโดดขึ้นมาไม่ได้เราเตะปิวนะเราให้เวลา10 วิ
ขึ้นมาตั้งนานแล้ว
โอ้ยเจ๊มันลายอะวิ่งไวเกิน
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันปีนขึ้นมาแล้วยัง
เห็นไหม
วิ่งไว
วิ่งเร็ว
เห็นไหม
เกินก็เลย โดน
เห็นไหมเราโดดขึ้นมาสวมรอยอยู่ในหัวเขาก่อน
ไวเกินนะ
เรามี step อยู่เว้ยให้คนหนึ่งโดดขึ้นไปไปเก็บไข่
ขอ
แล้วค่อยลงมาแล้วค่อย obby ขึ้นมาใหม่
แล้วค่อยช่วยไปอีกเอาขึ้นไปไม่ได้โอ้ทำไมโอกิขึ้นไปได้อะ
แล้วก็ค่อยสลับกัน
ทำไม
โอ้โห
ทำไม
ลงไปช่วยข้างล่างก่อนลงไปช่วยข้างล่างก่อน
ทำไมมันวิ่งเร็วเกินไปวะเนี่ย
ไม่เองประชิดเกินไปเองต้องอย่างนี้ดิ
เอ็นเรา
เอง
ได้แล้ว
หล่นเราหล่นเราหล่น
อย่าประชิดเกินประชิดเกินไม่ได้
เราหล่นนะ
เล็งดีๆ
ฮึบ
โอ้ยเจ๊มาสูดกันอยู่ตรงนี้สิ
เล็งอีกนิดนึงไม่ต้องตกมันตกไม่ได้ตรงเนี้ย
อย่ามาสูดกัน คุณนะทำไมต้องมาด้วย
พอมาถึงตรงนี้มันตกไม่ได้เว้ยมันมีบล็อกล่องหนอยู่
คุณเนี่ยฉันเกลียดคุณมากที่สุดในโลก
เนี่ย
คนสร้างแบบทำไมต้องทำแบบนี้
จากแบบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงจะกลายเป็นแบบ obby แล้วเนี่ยเกมเนี้ย obby ลับอย่างเยอะขึ้นมาเหยียบหัวเหยียบหัว
ขึ้นไม่ได้
ไม่ โอ้เราต้องลงไปช่วยข้างล่างอีกแล้ว โดด เนี่ยมันจะเสียเวลาตรงเนี้ยถ้าเกิดว่า
ก็ มันวิ่งเร็วเกินไป
เนี่ยเรา
เอาหล่นอีกแล้ว
รู้แล้วทำไมเวลาเองโดดไม่ได้เองใส่ท่าเดินท่าเต้นท่านู่นท่านี่ท่านั่นเวลาเดินเวลาว่ายน้ำเวลาหยุดนิ่งๆนั่นแหละเวลากระโดดด้วย นั่นแหละมันทำให้เองโดดไม่ได้เองต้องเป็นร่างปกติเหมือนเราไม่เติม
ใช่ เหรอ
Robux
เมื่อกี้เติมโรบัสขึ้นเป็นหมื่น
นี่ขึ้นมาได้ละ ร่างปกติทุกอย่างปกติเหมือนผู้เล่น Roblox ปกติ จะทำให้เองขึ้นมาได้
ขึ้นไม่ได้อีกแล้ว
จงศรัทธาในความฟรี
อันนี้ก็ปกตินะผู้เล่นระบบปกติแค่มี
จงศรัทธาซะ
Robux เฉยๆ
เออโอกิก็มีนะโอกิก็มีท่านะทำไมโอกิกระโดด
ตอนนี้น้องเราดูทอมแอนเจอรี่
ได้
ขึ้น หัว มา
โอ้เจ๊เยอะกว่ากี่อีเจ๊ใส่นู่นใส่นี่
มันจะขึ้นอะไรอะเล็งดีๆ เล็งดีๆ
อ้าวอุ้ยบอสล่อนโหด
นี่ เอง
เคลื่อนผมเคลื่อน
ใช้ control อันไหนเนี่ย
เป็นผมอะไรก็ไม่รู้เป็นผม
A
ไอ้ก็ผมอะไรมีหน้าไหมมีหน้า
W A
W W
แล้วหน้าตาแล้วก็หน้าหัว
W A S D หรือเปล่า
ใช่ W
หรือว่าลูกหยิบ
หัวเยอะมาก
W
W
เอ้ยหล่นอีกแล้วเนี่ย
W S D โอ้โห
ทำไมมันต้นทำไมมันวิ่งเร็วเนี่ย
ขึ้ นหัวสิ
มันวิ่งเร็วเกินไปเนี่ย
เนี่ย ไม่ใช่เว้ยทำไมเราวิ่งทำไมเปอร์เซ็นต์เราเยอะกว่าเองเรายังได้เลย
ทำไมมันขึ้นแขนไม่ได้สักที
เองโดดมาที่มือไม่ใช่แขน
ก็ไปที่มือแล้วแต่มันหล่น
จึงศรัทธาในความฟรีความฟรีจะช่วยชีวิตเจ้าไม่ใช่ Robux
ไม่ได้เกี่ยวกับโลวัส
มันเกี่ยวเว้ย
ไม่เกี่ยว
เองซื้อท่าเดินท่ากระโดดท่าวิ่งมา
เจ๊โอกิเนียนมากเลยนะ
ไม่ได้
เนี่ยแอนิเมชัน
เจ๊โอ
ซื้อ
การโดดมา
กิอยู่บนหัวเขาเนียนมากเลยเนาะ
โอกิก็ซื้อ
เองได้มาจากไหนก่อน
โอกิก็ซื้อ
ถ้าซื้อทำมะเขือเปาะอะไรอะ
มะเขือเปอ
เนี่ยมันขึ้นไม่ได้จริงๆ ทำไมซื้อท่าได้แล้วทำไม
ไม่เว้ยไม่
ออบบี้ ออบบี้อันอื่นยังผ่านเลย
อันนั้นมันชินกับการควบคุมแล้วล่ะ
โอ้ยต้องรอไม่ช่วยแล้วใช่ไหมเนี่ย
ดูจากสภาพเองไม่น่าชินนั้น
เอ้า
อุตส่าห์ขึ้นมาได้นี
จะพอดันทำไมเนี่ยอุตส่าห์ขึ้นได้แล้ว
่
เราไม่ได้ดันเนี่ยเรา
อย่ามาอยู่ใกล้
โอ้ยฉันต้องรออีก1
ชิดสุดๆแล้วนะ
ชั่วโมงใช่ไหมเนี่ยถึงเขาจะ
คิดไป
โดดขึ้นหัวโดดขึ้นหัว
ขึ้นมานี่
1 ปีผ่านไปก็ยังไม่ผ่าน
เออไม่เว้ยชาติหน้าผ่านไปยังไม่ผ่าน
1 ล้านปี
มนุษย์ล่มสลายยังไม่ผ่าน
ล้าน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 ปีก็ยังไม่ได้ผ่าน
บอกเลยพวกเราเล่นตรงนี้เป็นชาติอะ โดดขึ้นหัว จะโดดขึ้นหัวเราจะเลยแล้วเนี่ยเองอะ
<laughs> โดนอีกแล้ว มันนิ่นเร็ว
เนี่ยทำไมโดดขึ้นหัวเราเลยตลอดเลย
ตายแล้วนะเนี่ย
ขอ
โดด
จะตาย
โดดขึ้นหัว
เล็งไปที่มือเล็งดีๆไม่ต้องกลัวร่วง ไม่ต้องกะให้มันเยอะ ไป บอกว่าไม่ต้องกลัวร่วง
ไม่ได้กลัว
เนี่ย เองตรงมาที่หน้ามือเลยฝั่งหน้ามือตรงเนี้ย
มันวิ่งเร็วเกินไป reset การวิ่งได้ไหม
เห็นไหม
reset การวิ่งได้ไหม
ตรงเนี้ย
ปีนได้แล้วปีนได้แล้ว
นี่
เอ้า ปีนได้แล้ว แล้วก็เลยอีก
เรามีวิธีง่ายกว่า
งั้นลูกกีลูกไปเรียนรอแล้วกันนะ
อะไร
ขึ้นมาตรงบล็อกทองตรงนี้
ลูกกีขี้เกียจไปดูตรงนั้น
แล้วไงต่อ
แล้วก็โดดอย่างนี้เลย
อ่ะ
เราพูดบล็อกทองจะเป็นไม้คราฟเลย เนี่ยมันจะขึ้นง่ายกว่า
ขึ้นไม่ได้
แต่เองอย่าโดดเยอะ
ขึ้นไม่ได้
เอ๊ะเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรแปลกๆ
ขึ้นไม่ได้ อ้าว อันนี้ได้เฉยเลย
เมื่อกี้เราเจอบางอย่างแปลกๆ
อ้าว รุนอีก เมื่อกี้ก็ขึ้นไม่ได้
ให้แปลก
เมื่อกี้เราเจออะไรแปลกๆมันเป็นสิ่งที่แปลกมาก
มันบอลล่อนหุ่น มันขึ้นไม่ได้นะ เอ้ย
มันขึ้นไม่ได้อ๋ออย่างนี้กลับไปเล่นปกติจะคุ้มกว่าไหม
ดันทำไม
ว่า
เวลาน้ำยาจะหมดแล้วเนี่ย
ฉันต้องรอคุณ 25 ล้านปีใช่ไหมเนี่ย
เวลาไม่เว้ยของเราอีกเป็นล้านชั่วโมง เนี่ย
ฉันต้องรอคุณที่5
โอ้โห
ล้านปี
เรารู้แล้ว
ขึ้นไม่ได้
ล้มเลิก โดดลงมาโดดลงมาไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
โอเค ต้องรออีก5
ทำไม
ล้านปี
มันไม่ได้แล้ว
เหรอ
มันไม่ได้มันมีกำแพงมันมีกำแพงเพดานล่องหนอยู่ข้างบนอันนี้น่าจะได้อันนี้น่าจะได้
เหรอ ขอต่อตัวหน่อยอยู่นิ่ง
อันนี้ได้อันนี้ได้แน่ๆอัน
ต้องรอ
ๆอ่ะไม่ต่อ
นั้นมันอยู่ในด่านอันนี้พวกเราปลดล็อกด่านแล้วน่าจะได้
เอาเลย5 ล้านปี ต้องรอ 5 ล้านปีไปต่อ
มาโดด obby กันเร็ว
กระโดดขึ้นไปตัวนั้นก่อน
มาโดดต่อตัวเร็ว
แล้วก็กระโดดลงมาจัดไข่ไง
อ๋ออีก10 ล้านปีมันถึงจะถึง
จริงด้วย
จะได้แบบสอง
5 ล้านปี
อย่าง
จะได้ 3
ไม่ไหว
นี้ใช้แค่
อัน
ไม่ถึง
2 คนคุ้มกว่าเนี่ยเราเกลียดต้นไม้ต้นนี้มากเลย
รออีก 10 ล้านปี
จะได้3 อันเลย
ต้นไม้มัน
รออีก10 ล้าน
เราผ่านตัวนี้แล้วนะ
ไปรอ
อื
ผ่าเคยผ่านแล้ว
อฮะ โอ้โห
แลบอิด อ๋อติดตัวติด
คุณไปไหนแล้วอ่ะ
เราเกลียดต้นไม้
เจ้าเจ๊ไปนู่นแล้วเหรอว่ามาลำบาก
เออ
เราเกลียดต้นไม้
อยู่ตรงนี้
<laughs>
โอ้โห ไอ้ต้นไม้เวน
เจ๊ไปนู่นแล้ว
อย่าลืมใส่เซ็นเซอร์
โอเครู้ว่าต้น
ตอนเราพูดด้วยนะ
รู้ว่าเจ๊
ใส่ไม่ได้
มาลำบากอยู่ตรงนี้นี่เจ๊ไปนู่นแล้วเห
เอาใส่ไม่เป็นหรือ
ใส่เป็นแต่ใส่เป็นแค่มือถือ
รอ
ในคอมขี้เกียจทำคลิปมันนานเกิน
เอา
ขี้เกียจ
รู้ว่าต้องรออีก 5 ล้านปี
ตัดต่อตัดต่อ โอ้โหเนี่ยทำไมเวลาขึ้นต้นไม้เวลาเรากด spacebar มันไม่ spacebar ให้มันไม่กระโดดให้วะโอ้ยอย่าดันกันดิ
โอ๊ยโอเคจะ
โดด
มาได้ตัว
ขึ้น
โดด
ซ้ำอีกแล
ก่อนคุณนะ
พวก้เราต้องใช้
ว
super jump
ไม่ต้นไม่ต้นเลยไม่ต้นเลย ได้แล้ว
ไม่สุ่มแล้ว
ฉัน
ล่วงอีกแล้วไอ้ต้นไม้เวนี่
โดน เหยียบ ของคุณแล้วฉันก็ได้เฮ้ยขอเหยียบหัวหน่อยคุณขอเหยียบหัวหน่อย
รู้จักเปล่าไอ้ต้นไม้ rainy rain rain แปลว่าฝนตก
เหยียบหัวหน่อย
It's not คำหยาบ rain
คุณขอเหยียบหัวหน่อยเหยียบหัวถึงจะได้เนี่ย
รี
ฉันได้แล้ว
โอ้โห โอโซมาช่วยกันหน่อยดิ
ไม่เดี๋ยวช่วย
โอ้โหเดี๋ยวช่วยดิเองดูไหม
อีก20 นาที
ผู้หญิงเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่เข้าใจยากมากเลยนะ ก็พวกเองนั่นแหละ
ขี้เกียจ
เมื่อกี้รู้ว่าเจจะกระโดดพัดผ้าแบบนี้โอ้ยกินรอตั้งนานเลยเจ๊กระโดดตรงนี้แทน
น่า กระโดดออบบี้แค่นี้บอกขี้เกียจ ออกกับ
เออ
ถ้า
เลยใช่ไหม
ขี้เกียจไปทำอย่างอื่นดีกว่า
อ้าวทำไมมันกระโดดไม่ได้สักที
โอ้โห
คุณให้ฉันเหยียบหัวหน่อยมา
จากการคำนวณระยะกระโดดแล้ว
โอ้ ยเจ๊ โอ้ยได้โปรยได้โปรย
คำนวณได้ทั้งหมดว่าไอ้ต้นไม้ที่ไม่มีใบ
คุณไม่ให้ฉันเหยียบหัวแล้วอ่ะ
นี่
คุณไปนู่นแล้วเดี๋ยวฉันจะแบนคุณ
โคตรไร้ประโยชน์
<laughs> อะไรโอเคอะไรวะ
ไม่ให้ฉันเหยียบหัวหน่อยฉันจะแบนคุณแล้วนะ
การคำนวณขั้นสุดยอดของเราบอกได้ว่าไอ้ต้นไม้ที่ไม่มีใบชิดนี่ไม่มีประโยชน์ มันไม่มีประโยชน์ไม่ต้องโดด
คุณไปไหนเดี๋ยวฉันจะไปบ้านอ๋อ
ไปจบ EP ดีกว่าไม่ถ่ายแล้วไป
อันนี้นี่แหละมีประโยชน์